สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้า จะพามาดูสวน มาดูพริก พริกขี้หนูหอม พริกขี้หนูหอม พริกขี้หนูสวน ว่าจะทำคลิปมาเก็บพริก ไปได้ขาตั้งกล้องมา <laughs> ขาตั้งโทรศัพท์ ก็เลยว่าจะลองดูซิ ลองทำคลิปเก็บพริกให้เพื่อนๆดูซิ มันดกมากๆนะ อันนี้เก็บแจกเพื่อนบ้านไป เยอะแล้วนะนี่ ดูพริกเสร็จแล้วก็จะมาให้ดูนี่อีก นี่ เพาะผักเอาไว้ ต้องเพาะไว้ในกระถาง เพราะว่าเดี๋ยวน้องติ๊กก็จะมาเขี่ย แพนด้าก็จะมาฉี่รถ ก็เลยสะดวกที่จะเพาะในกระถางมากกว่า นี่กำลังงอกเลย อันนี้เข้าวันที่3 วันที่3 วันที่4นี่แหละ อันนี้นี่จำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดค้างตั้งแต่ปีกลาย ผักกาดเขียวกับผักคะน้าหรือยังไงนี่แหละ ก็หว่านไปเพราะว่าเรากินอยู่แล้ว ทีนี้มันเหลือจากในกระถางเราก็มาหว่านในนี้อีก หว่านกับพื้น เสี่ยงดวง <laughs> เสี่ยงดวงเจ้าลูกชายมาฉี่ แล้วก็นี่ตรงนี้อีก โอ้ บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ เสียงบิ๊กไบค์ที่สี่แยก นี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นดีดี ก็จะโคนต้นมะละกอกับถั่วพู เนี่ยตรงเนี้ยเกิดดีมากเลย เช้าวันนี้ยังไม่ได้รดน้ำ เมื่อเย็นวานก็ไม่ได้รด แล้วก็มีร่องรอยว่าน้องติ๊กเขาจะเขี่ยนะ เพื่อนๆดูสิ เนี่ยเห็นไหม ล้มระเนระนาดเหี่ยวๆเนี่ย ส่วนพวกนี้นี่เขาก็ใจดีไม่เขี่ย นี่ตรงนี้ปลายๆนี่ นี่นี่ร่องรอยโดนเขี่ย ก็ปล่อยเขาไป ช่างเขาจะบอกข่าวน้องติ๊ก ไข่อีกแล้ว ไข่ให้แม่ได้กิน3ฟองแล้ว นู้นมะเขือยาว มะเขือยาวโดดเดี่ยวลูกเดียว แล้วก็พริกสีแดง เดี๋ยวเพื่อนๆดูซิ เห็นไหมเอ่ย นู่นก็พริกขี้หนูสวนนะ นั่นน่ะ แดงเต็มต้นเลย เราก็ไปปลูกแซมๆเอาไว้ แล้วสีแดงเต็มต้นเลย อะไรเอ่ย มองเห็นไหมเอ่ย นี่ แคแดงจ้ะ ตอนนี้ก็คือ เบื่อแล้ว กินบ่อยแล้ว อู้ มีเพี้ย มีเพี้ยลง สงสัยว่าจะต้องเอาน้ำยาล้างจานนะ ผสมน้ำแล้วมาสาด โอ้ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดู ไปเช็ค เช็คน้อยหน่า นี่หน่วยนี้เก็บได้แล้วนะ เห็นไหม ว้าย ต้องเก็บแล้วมันนิ่ม มันนิ่มแล้ว โอ้โอ เพื่อนดูนะ นี่แค่หยิบ อุ้ย อันนี้คือสุก พร้อมที่จะรับประทานแล้ว โอ้ย ดีดีดี มาเก็บได้ทัน แล้วก็นี่เลย พวงนี้ พวงนี้เลย พวงนี้ก็น่าจะพร้อมเก็บแล้ว <laughs> โอ้ ผลไม้ มีเต็มไปหมด เมื่อตะกี้นี่มันมืด เกรงใจเพื่อนๆ อ้าว แพนด้ามาอีกแล้ว อย่างนี้ค่อยสว่างหน่อย ตอนนี้แพนดี้ <laughs> ตะกี้แพนด้า ตอนนี้แพนดี้ แพนดี้มาชมสวนกับแม่ด้วย มาให้ดูความดกของแคแดง มาถ่ายทางด้านนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ๆอีกสิ กำลังดกเลย ชวนเพื่อนๆมาทานน้อยหน่าด้วยกัน วันนี้เก็บน้อยหน่าได้หนึ่งลูก หนึ่งผล ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆ พามาดูสวนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย